ช่วงนั้นเรามีงานที่ต้องไปทำที่สงขลาพร้อมกับเพื่อนๆมันก็ทำให้เรานั้นรู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้เดินทางไปภาคใต้ และด้วยความที่ได้งบประมาณค่าใช้จ่ายมาเพียงน้อยนิด จะให้นั่งเครื่องบินไป มันก็คงจะหมดงบพอดี ค่าห้องพักก็คงต้องออกเองแน่ เงินเดือนก็ได้เพียงน้อยนิด มันก็คงจะไม่เหลืออะไรให้ได้ใช้จ่าย ยิ่งเป็นคนใช้เงินเก่งอีกต่างหาก เพื่อนๆก็เลยได้เสนอความคิดว่า เรานั่งรถไฟไปดีกว่าไหม จะได้ประหยัดค่าเดินทาง อีกอย่างจะได้เปลี่ยนบรรยากาศชมวิวสองข้างทางไปด้วย เคยนั่งแต่รถทัวร์ไปเที่ยว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งรถไฟ แม้จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงก็ตาม มันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย พอถึงวันเดินทาง พวกเราก็พากันสะพายกระเป๋า ไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง ไม่นานนัก รถไฟก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปจากชานชาลา พวกเราก็นั่งพูดคุยกันไป ชมวิวสองข้างทางกันไปเรื่อย มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยได้เจอมาก่อน ทีนี้พอได้นั่งรถไฟไป สองสาม ชั่วโมง ก็เริ่มที่จะพากันง่วงเหงาหาวนอน สุดท้ายก็เลยได้พากันหลับ แต่เรากลับต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำ สงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินส้มตำมาก่อนที่จะเดินทาง ท้องมันก็เลยได้มีอาการแบบนี้ ดีที่ว่ารถไฟ มีห้องน้ำให้สามารถเข้าไปใช้บริการได้ ไม่งั้นก็คงต้องนั่งหน้าดำหน้าแดงกว่าจะถึงสถานีต่อไป เมื่อมันได้มีอาการปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลยต้องรีบลุกขึ้นมองหาทางเดินไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นได้กะว่าจะชวนเพื่อนๆไปเป็นเพื่อนเข้าห้องน้ำสักคนหน่อย แต่ว่าเพื่อนแต่ละคนนั้น กลับพากันนอนหลับอ้าปากน้ำลายไหลยืดออกมา ก็เลยไม่อยากที่จะรบกวนเวลานอนของเพื่อนๆซึ่งเวลานอนนั้น ใครก็อยากจะพากันนอนหลับพักผ่อนกันทั้งนั้นจริงไหมล่ะ เราก็เลยเดินออกมาจากตู้ของตัวเอง เร่งฝีเท้าก้าวยาวๆเพื่อที่จะหาห้องน้ำ เพราะข้าศึกมันประชิดด่านแล้วนั่นเอง ซึ่งพอไปถึงห้องน้ำ มันก็มีห้องน้ำให้เข้าหลายห้องเหมือนกัน แต่เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ยังกับรอใครอะไรแบบนั้น เราก็สังเกตนะว่าห้องน้ำทุกห้องนั้น ประตูมันถูกเปิดอยู่ทุกห้องนี้นะ แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ เธอถึงได้มายืนรออยู่ตรงนี้ล่ะ มายืนรอใครกัน แม้จะมีความสงสัย แต่ด้วยความที่ปวดท้องหนัก เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมาย รีบเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์ของตัวเองไป ซึ่งเราก็เลือกเข้าห้องแรกเลย จะได้ไม่ต้องไปเดินหาห้องสองห้องสาม ทีนี้ในระหว่างที่นั่งทำธุระของตัวเองไปนั้น อยู่ดีๆ มันกลับมีเสียงมาเคาะประตูห้องน้ำ เราก็แปลกใจนะว่า ใครมาเคาะกัน ทั้งๆที่ก่อนเข้ามานั้น เราก็มองเห็นอยู่ว่า ห้องน้ำทุกห้องมันว่างนี่นะ ก็เลยได้พูดถามออกไป ใครนะ มีอะไรทำไมถึงได้มาเคาะห้องน้ำห้องนี้ มันก็มีเสียงพูดตอบกลับมานะว่า เราขอทิชชู่หน่อย ห้องเรามันไม่มี เสียงพูดที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงพูดของผู้หญิง เราก็คิดในใจนะว่า หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะ แล้วทำไม เธอถึงได้มาขอทิชชู่แบบนี้ล่ะ ด้วยความที่ตอนนั้น เราทำธุระใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เลยสามารถที่จะเปิดประตูออกไปได้อยู่ พอเปิดประตูออกไป มันก็เป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เธอก็พูดขึ้นมาอีกนะว่า ขอโทษนะที่รบกวน ฉันขอทิชชู่หน่อย ในห้องนี้มีหรือเปล่า เราก็เลยหยิบให้เธอไป สามสี่ แผ่น ก่อนที่จะได้มานั่งทำธุระของตัวเองต่อไป แม้จะโดนขัดจังหวะไปแล้วก็ตาม ทีนี้พอเราได้นั่งทำธุระต่อไป ไม่นานนัก มันก็มีเสียงคนมาเคาะประตูหน้าห้องน้ำอีกครั้ง เราก็เริ่มที่จะโมโหแล้วล่ะ มันเจออะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ ทั้งทั้งที่ห้องน้ำห้องอื่นมันก็ว่างนี่นา แล้วก็เลยได้พูดถามออกไปอีกว่า ใครนะ มาเคาะประตูห้องน้ำทำไมกัน มันก็มีเสียงพูดขึ้นมาอีกนะว่า ขอโทษนะ มีทิชชู่ไหม ห้องเรามันไม่มี มันก็ทำให้เรานั้นถึงกับเอขึ้นมาในทันทีทันใดเลยว่า มันจะใช่ผู้หญิงคนเดิมหรือเปล่า ทำไมถึงได้มาขอแบบเดิม หรือว่าจะเป็นผู้โดยสารคนอื่นๆมาเข้าห้องน้ำนะ แล้วห้องน้ำข้างๆมันไม่มีหรือไง ถึงได้มาขออยู่ที่ห้องแรกที่เราเข้าใช้อยู่ ตอนนั้น เราทำธุระเสร็จแล้วล่ะ ก็เลยได้รีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อยใส่เสื้อผ้าก่อนที่จะได้เปิดประตูออกไป คราวนี้พอเราเปิดประตูออกไป กลับไม่เจอใครเลย ทั้งๆที่เมื่อกี้นั้น มันก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมา ในเมื่อไม่เห็นใคร เราก็คิดนะว่า หรือว่าจะเป็นคนมาคลอดอยู่ที่ห้องอื่น เราก็เลยได้หันไปมองที่ห้องน้ำข้างใน เพียงแต่ว่ามันกลับไม่มีใครเลยสักคนเดียว มันก็ทำให้เรานั้นถึงกับงงหนักมากว่ามันยังไงกันแน่ล่ะเนี่ย ทีนี้พอเราได้หันหน้ากลับมา เราก็ต้องสะดุ้งตกใจแทบจะช็อกเลยก็ว่าได้ เพราะผู้หญิงคนเมื่อกี้ เธอมายืนอยู่ฝั่งนี้ตั้งแต่ตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วสภาพใบหน้าของเธอในตอนนี้นั้น เหมือนกับเป็นใบหน้าที่ขาวซีด อย่างกับคนไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ ผู้หญิงคนนั้นเธอพูดขึ้นมาอีกนะว่า ขอทิชชู่หน่อย ห้องฉันมันไม่มี มันก็ทำเอาเรานั้นถึงกับอารมณ์เสีย ก่อนที่จะได้บอกเธอไป เข้าไปหยิบเอาเลยในห้องนั้น มันมีเยอะอยู่ เราพูดบอกแค่นั้นแล้วก็เดินจากไป แต่ตอนที่เราได้เดินผ่านผู้หญิงคนนั้นมา อยู่ดีๆขนบนตัว มันกลับได้ลุกสู้ฉุกเฉินขึ้นมาซะอย่างนั้น และมันก็มีอะไรเย็นๆ พุ่งเข้ามาประทะตัวของเรา แม้ว่าจะรู้สึกงงเป็นอย่างมากทำไมถึงได้มีอาการแบบนี้ แต่เราก็ไม่ได้หันกลับไปมองข้างหลังแต่อย่างใด ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปหยิบทิชชู่เอาเองก็แล้วกัน ทีนี้พอเราเดินกลับมาหาที่นั่งของตัวเอง เพื่อนๆกลับพากันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา มันก็ถามเรานะว่า แกไปไหนมาวันเนี่ย เราก็เลยได้บอกเพื่อนไปนะว่า ไปเข้าห้องน้ำมาปวดท้องนะ พอพูดออกไปแบบนั้น เพื่อนมันก็บอกนะว่า ห้องน้ำอยู่ที่ไหนพาไปหน่อยสิ ฉันปวดฉี่เหลือเกิน มันก็เลยทำเอาเรานั้น ต้องได้พาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ พอตอนที่เดินไปถึงห้องน้ำนั้น เรากลับไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว ก็เลยคิดว่าเธออาจจะเดินกลับไปที่นั่งของตัวเองแล้วล่ะ ไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนั้นเธออยู่ตู้ไหนกันแน่ เราก็ปล่อยให้เพื่อนนั้นเดินเข้าห้องน้ำไป ส่วนตัวเองก็ไปยืนล้างมือ ส่องกระจกดูสักหน่อย เพราะเมื่อกี้นั้นด้วยความที่อารมณ์เสียไม่พอใจผู้หญิงคนนั้น ก็เลยลืมที่จะล้างมือ ลืมส่องกระจกดูความเรียบร้อยของตัวเอง ทีนี้ตอนที่เราก้มหน้าล้างมือ ห่างตากลับได้เห็นใครบางคนเดินผ่านข้างหลังไป เราก็เลยรีบเงยหน้าขึ้นไปมอง แต่มันกลับไม่มีใครเลย ทั้งๆที่เมื่อกี้นั้น หางตาของเราก็เห็นมีคนเดินผ่านไปจริงๆแถมอยู่ในกระจกที่ได้มองเห็นสะท้อนอยู่นั้น เราก็เห็นมีคนเคลื่อนตัวผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ทำไม มันถึงไม่เห็นจะมีใครเลยล่ะ มันก็ทำให้เรานั้นถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง ได้แต่ยืนรอเพื่อนอยู่แบบนั้นไป ในใจก็เริ่มคิดแล้วแหละว่า หรือว่าห้องน้ำแห่งนี้มันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ หรือว่าห้องน้ำแห่งนี้ มันจะมีอดีตมนุษย์อยู่หรือเปล่า ถึงได้มีอาการแปลกๆแบบนี้ได้ เราก็ได้แต่ยืนรอเพื่อนไป แต่เพื่อนมันกลับไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำสักที ในว่าปวดฉี่ไง นานแบบนี้มันคงไม่ใช่แค่ปวดฉี่แน่ เราในตอนนั้น มันก็เริ่มที่จะมีความรู้สึกกดดันแปลกๆเหมือนเหมือนกับว่ามีใครบางคน กำลังจ้องมองเราอยู่ โดยที่เรานั้นมองไม่เห็นว่าเป็นใคร เพราะในห้องน้ำนั้นมันก็ไม่มีใครอื่นเลย นอกจากเรากับเพื่อนก็เท่านั้น และตอนนี้เพื่อนเอง ก็อยู่ในห้องน้ำห้องแรกที่เราได้เคยได้ไปเข้านั่นเอง ซึ่งเพื่อนก็ไม่ยอมที่จะออกมาสักที จนเราต้องตัดสินใจไปเคาะประตูห้องน้ำเพื่อน ก่อนที่จะได้พูดถามออกไปว่า เอ็งเสร็จหรือยังวะรีบออกมาสิฉันรู้สึกไม่ดีวะ แต่เพื่อนมันกลับเงียบไม่ได้พูดตอบอะไรกลับมาเลยสักครั้งเดียว จนเราเองนั้นเริ่มที่จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วล่ะ ทำไมเพื่อนมันเข้านานจัง เลยคิดว่าจะเดินเข้าไปตามเพื่อนๆ ให้ช่วยมาดูเพื่อนหน่อย หรือว่ามันนอนหลับอยู่ในห้องน้ำกันแน่หรือว่าเป็นอะไร แต่ตอนที่เราหันหลังกำลังจะเดินออกมาจากห้องน้ำ อยู่ดีๆ เพื่อนกลับได้ร้องแหกปากออกมาจากห้องน้ำอย่างดัง เราก็เลยได้รีบหันไปมอง ก่อนที่จะเห็นเพื่อนนั้น เปิดประตูห้องน้ำออกมา รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำในทันทีทันใด แต่เรากลับเห็นผู้หญิงคนนั้น ที่เราได้เห็นเธออยู่ในห้องน้ำแห่งนี้ ตอนที่เข้ามาใช้วิ่งตามหลังเพื่อนออกมาด้วย แล้วอยู่ดีๆ แล้วก็วิ่งตามหลังเพื่อนของไปในตู้ ที่พวกเราได้นั่งอยู่นั่นเอง เราก็เลยได้แต่รีบเดินตามเพื่อนไปในทันทีทันใด เพราะเราอยากจะเห็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน ว่าเธอนั่งอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วทำไม เธอถึงได้วิ่งออกมาจากห้องน้ำห้องที่เพื่อนของเราได้เข้าไปใช้ล่ะ แต่พอเดินเข้าไปในตู้ของตัวเอง เพื่อที่จะมองหาผู้หญิงคนนั้น เราก็ไม่เห็นจะมีเลยสักคนเดียว ทั้งๆที่ตู้ของเรานั้น มันก็มีผู้โดยสารไม่ได้มากมายอะไร แค่ไม่กี่ที่นั่งก็เท่านั้นเอง ส่วนเพื่อนเรานั้น มันก็อยู่ในอาการตกใจไม่ใช่น้อย เราก็รีบถามเพื่อนไปนะว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีอาการตกใจกลัวสักขนาดนี้ล่ะ เพื่อนในตอนนั้น มันก็อยู่ในอาการตัวสั่น จึงไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมา จนต้องรออีกหน่อยสักพัก เพื่อนมาถึงได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะว่า ตอนที่มันนั่งทำธุระของตัวเองไปอยู่นั้น อยู่ดีๆมันก็มีเสียงผู้หญิงพูดมาที่ข้างหูของมันว่า ขอทิชชู่หน่อยสิ มันก็ตกใจเหมือนกัน เพราะคิดว่าตัวเอง นั่งอยู่ในห้องน้ำคนเดียวไม่ใช่หรอ แล้วจะมีเสียงคนอื่นพูดได้ยังไงกันล่ะ แต่พอมันได้หันหน้ากลับไปมองทางเสียงที่ได้ยินนั่น เพื่อนมันกลับได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ค่อยๆจะโงกหัวออกมาจากด้านหลังที่มันนั่งเข้าห้องน้ำอยู่นั่นเอง มันก็เลยทำให้เพื่อนนั้นตกอกตกใจไม่ใช่น้อย คิดว่าผู้หญิงคนนี้มาจากไหน ก็เลยได้หันกลับไปมองด้านหลัง ก่อนที่จะเห็นเป็นแค่หัวของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งมันมีแค่ส่วนหัวจริงๆ ส่วนลำตัวต่างๆนั้นไม่มีเลย เพื่อนมันก็เลยได้ร้องแหกปากว่าผีหลอกวิ่งออกมาจากห้องน้ำแบบนั้น จนเราได้เห็นผู้หญิงคนนั้นที่เคยได้เห็นอยู่ในห้องน้ำ วิ่งตามหลังเพื่อนออกไปด้วยนั่นเอง มันก็ทำให้เรานั้นสงสัยนะว่า คนที่เราได้เห็นได้เจอนั้น จะใช่ผู้หญิงที่มีเตียงหัวคนนั้นหรือเปล่าที่เพื่อนได้เจอ แบบนี้มันก็เป็นสิ่งยืนยันสิว่า ผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นผีอย่างแน่นอน แม้เราจะไม่มั่นใจหรอกว่า ผู้หญิงที่เราได้เจอได้เห็นนั้น จะใช่คนเดียวกันกับที่เพื่อนได้เห็นได้เจอหรือเปล่า แล้วเธอจะเป็นผีจริงไหม เพราะตอนที่เราได้เห็นเธอนั้น มันก็เหมือนคนปกติ เพียงแต่ว่าอาจจะเห็นใบหน้าของเธอมันขาวซีดก็เท่านั้นเอง เราก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครเหมือนกัน จึงได้จะบอกเพื่อนไปว่า ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนอาจจะตาฝาดคิดไปเองอะไรแบบนั้น แต่เพื่อนมันก็บอกนะว่า ตาฝาดบ้าอะไรล่ะกูเห็นสักขนาดนี้ สุดท้าย เราก็เลยได้ตัดสินใจเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็นในห้องน้ำ ให้กับเพื่อนได้ฟังบ้าง แล้วเราก็ถามเพื่อนไปนะว่า ตอนที่เราไปเคาะประตูห้องน้ำเรียกมัน ทำไมมันถึงไม่ตอบอะไรออกมาเลยล่ะ เพื่อนมันก็พูดบอกขึ้นมานะว่า ไม่เห็นจะได้ยินเสียงคนมาเคาะได้ยินเสียงเองพูดอะไรเลยนี่ ทุกอย่างเงียบงันเงียบสงบเป็นอย่างมาก ยังกับว่าไปเข้าห้องน้ำที่เป็นห้องเก็บเสียงอะไรแบบนั้นเสียด้วยซ้ำ เพราะมันเงียบจริงๆคนที่จะได้เห็นหัวของผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละถึงได้วิ่งออกมา ซึ่งพอเพื่อนได้พูดยืนยันขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำให้เรานั้นมั่นใจแล้วเราว่า เราอาจจะได้เจอผีอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าผีที่เราได้เจอได้เห็นนั้น เขากลับเลือกมาเหมือนคนปกติ ไม่ได้เหมือนอย่างเพื่อน ที่เห็นเป็นแค่หัวลอยอยู่ก็เท่านั้นเอง หลังจากนั้นพอมันไม่ได้มีอะไร เรากับเพื่อนก็พากันนอนต่อ เพราะตอนนั้นมันก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนั่นเอง ทีนี้พอเรานอนหลับต่อไป เราก็ฝันนะว่า ผู้หญิงคนที่เราได้เห็นในห้องน้ำ เธอเดินเข้ามาหาเราตรงที่เราได้นั่งอยู่นี่แหละ ผู้หญิงคนนั้นเธอพูดขึ้นมานะว่า ไม่มีใครเห็นเรามานานแล้ว เราขอโทษนะ ที่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นแบบนี้ เราอยากได้ส่วนบุญ รบกวนช่วยทำบุญไปให้เราด้วยนะ มันไม่มีใครเห็นเรานานแล้ว เราแค่อยากได้ส่วนบุญจริงๆแล้วก็ขอโทษเพื่อนของเธอด้วยนะ ที่เราออกไปให้เห็นแบบนั้นขอโทษจริงๆอย่าลืมช่วยทำบุญให้ฉันด้วย ผู้หญิงคนนั้นเธอมาบอกแค่นี้ แล้วก็เดินจากไป ก่อนที่เราจะได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะตอนนั้นรถไฟมันถึงสถานีอะไรสักสถานีนี่แหละ เราก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพื่อนๆเองนั้น ก็พากันรู้สึกตัวตื่น เราก็เลยได้บอกเพื่อนไปนะว่า เราฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นเธอมาบอก ให้เราทำบุญไปให้ ซึ่งเพื่อนที่เห็นผีผู้หญิงตนนั้น มันก็พูดขึ้นมานะว่า มึงมาหลอกกูแบบนี้ กูไม่ทำบุญไปให้มึงหรอก มีแต่กูจะกวดขี้กวดเยี่ยวไปให้มึงนั่นแหละ ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรหรอก เราก็คิดอยู่ว่า ถ้ามีโอกาสจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เธอก็แล้วกัน อย่างน้อยๆ เราเองก็จะได้บุญได้กุศลไปด้วย นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในการนั่งรถไฟ แล้วมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับผีวิญญาณ อยู่ห้องน้ำบนรถไฟนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด